รอเนี่ยรอแล้วยิงเนี่ย
พี่น้อง เกิดอะไรขึ้นพ่อเขมทำไมได้คุกเข่า
นะครับไม่อีกแล้ว
บอดผ้าเฮ็ดผ้า
เกิดอะไรขึ้น
เอามันเก็บได้พอเก็บได้ก็ไปซื้อที่ซื้อทางไว้ก็เลย
เกิดอะไรขึ้น
เอ้ยจะเป็นได้เก็บตีเนาะ
อยู่ไกลบ่ อยู่บ้านแถวบ้านนั่นแหละครับไปที่ให้ไว้
ได้คลิปหนึ่งพอดี
เกิดอะไรขึ้นกับพ่อเขมทำไมพ่อเขมได้เข้าพบพ่อโจ มาแล้วพี่น้อง
ป้าด
สวัสดีครับ
พี่ไอ้เจ้าคือหายหน้าหายตาไปโดนแถว
นั่นถูกแล้วพี่น้อง
หายไปหลายมื้อก็ขึ้นฮอดก็เลยกลับมา มาหาบอสกันดอก
เจอแล้วพ่อเขม
บอสมาเฮ็ดผ้าสาก มาเฮ็ดผ้าสากว่ามัน
เอาบักโดนได้พี่น้องมันหายไปอ่ะ จากแต่งงานรถไปกรุงเทพหมดอ่ะ เออ เมียเจ้าบ่
ครับ
เมียเจ้าบ่
ว่าละ
บอกว่าได้เมียมานำ
คิดฮอดพ่อไหวพ่อสงสารเฮา
โอ้อ๋อสวัสดีครับ
ลำไยลูก พ่อสมัยลุงลำเพลินเจ้ากับพ่อไหวเขาสิไปล้ำสิงคโปร์ปวดหัวตาย
อ่าพอไปเจ๊กดีพออะไรพุ่นน่ะ
ป้าดพี่น้อง
แต่แจ้พอสมัยพระเอกลำเพลินพุ่นตะเกีย
อ่าแล้วมันเรียนคมสันไปอยู่จังไหนเป็นตำรวจอ่ะน้องน่ะ
แต่ในน้องมันได้รุ่นป้าแต่มันรุ่นดึกดำบรรพ์พุ่นล่ะ รุ่นแรกๆพุ่นล่ะเชื่ออยู่
ก่อนนางเอกมารับ
สบายน่ารัก
ครับ
โตน่ะ
เพิ่นมีความผิดอีหยังพี่น้องมื้อนี้มาลุ้นกัน
เอาที่พ่อไม่ไฟเนี่ย
อ่าแมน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 
วันนี้ยายคิดฮอดเนาะ
ครับ
สมัยพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเขาก็มางานศพบ่ยายไปเผาอีพ่อก็ไป
โอ้ยายอยู่บ้านไหน
เขาอยู่หนองไม่ดำเลยล่ะ
ลุงลำเพิ่น
เพิ่นแต่พ่อสมัยสาวน้อย
พ่ออีหยังลุงลำเพิ่น
อ่า
อ่ะ
อีหยังลุงลำเพิ่น
ลุงลำเพิ่น หมอลำคณะเก่า
โอ้บ่ พาพี่น้องค่ะ คลิปนี้หลายเหตุการณ์ที่ยังพี่น้อง
ว่าเป็นมาแล้วกับใครเขียนสะดอก
บ่ล่ะ บ่เพิ่นเพิ่นเพิ่นก็มาหาพ่อโตกัน
ว่าไม่ได้เขียนในเมียมานำสะดอกมาวันนี้สะดอก
พี่น้องหนูสิแนบคลิปแม่ปานโทรหาหนูให้พี่น้องเบิ่งค่ะ
โอ้ยผมก็สิได้เมียงามแท้ซั่นดอก
ไม่ถึงจะได้ก่อนไม่ถึงว่าไม่ถึงเมียบ้าน
มาบ้านครับ ตั้งแต่มาแต่กรุงเทพพุ่นล่ะ
ครับโอ้โดนนี่โดนนี่ดิ
มาบ้าน ก็ ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเท่าไหร่จำบ่ได้โดนเติบอยู่เป็นอาทิตย์
อ่า
ครับ
โอ้คือรอเดี๋ยวมั้งวันนี้คือต้องรอกันเดี๋ยวเนี่ย ป้าเพิ่นโอ้แต่ได้เพิ่นรอเพิ่นยิงเนาะ
ว่าได้แม่นยิงโว้ย กับมันมีธุระเมื่อเฮ็ด
พี่น้อง
บอดผ้าเฮ็ดผ้าสากมาพอเก็บหอมรอมริบได้ก็ไปเอาให้มันเป็น
อ้วนอ้วน
ทรัพย์เป็นสินไว้
เป็นยังไงไม่ถึงว่าศักดิ์สิทธิ์อยู่ไหน
กับเมื่อซื้อดินซื้อที่ให้ไว้
โอ้
ป๊าด
หมายถึงว่าได้เงินซื้อที่ดีแล้วนี่ได้ซื้อที่
แม่นครับ
ป้า จับมือมาเนี่ยพี่ไงโอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอดอาริกาโตอาริกาโต อยู่ไสบ่ได้ซื้อที่อยู่ไส
อยู่บ้านพุ่นล่ะครับอยู่ยโสพุ่นล่ะ
ปาดพอผู้ขาซื้อที่ยโสพี่
เพราะว่ามัน
บอกเลยว่าจักบาทจักให้
น้องค่ะ
ที่มหาอะไร
สิบห้าไร่
โอ้ เจ้าเหมาวันจะสวยเลยแต่ว่าจะสวยของเจ้าบ่
พอมันเป็นที่พอดีเพิ่นฮอดเงินเพิ่นสิขาย
ปาดสิบห้าไร่
ตั้งแต่โดมขนาดโดมยังไงกับสิบไรนึงไหม
ได้ ที่มหาลัยครับ
ฮะ
ได้ที่มหาลัยครับพอดีเพิ่นเฝ้าอยากขายก็เลยเอาไว้
ปา
หาอะไร
ดพอหลามารวยแท้พอหลามารวยแท้ สิบห้าไร่
เจ้าอีสานสนามบินบ่ ว่าสิซื้อที่ไปสร้างสนามบินจะสวยบอกทุกคนแท้
บ่แม่น แกบอดอันอยากไปตั้งสาขาสองไว้ให้ซ่อมอยู่ข้างนั้น
อ๋อ หลายโมเมนต์หลายบาทอยู่บ่
เอาละ
มารายงานตัวค่ะพี่น้องค่ะ
ลานกลัวอยู่ครับ
อีพ่อจะว่าคือหายไปโดนแท้แต่แท้เพิ่นไปอักซื้อที่พ่อแม่ ปาดสิบห้าไร่
เฮ้ยบอกเฮ้ยเฮ้ยมาดิเฮ้ย ลุกไว้ตัวอย่างเฮ้ยเสี่ยวหมอยาแพทย์
นั่น
นายพยาบาลมามาเฮ้ย
เอามาเบิดพี่น้อง
เห็นป่ะดิ เห็นป่ะพี่ไงบ้างตัวอย่างพี่ไงไหม ได้เงิน เก็บเงินเก็บหอมรอมริบ ได้เงินซื้อที่สี่ทางสิบห้าไรป่ะน่ะ โอ้ นี่บอกไง ปาด
สะออนพี่น้อง
สิบห้าไรแม่ว่าเป็นศาสนาบินยโสแม่ผู้เอรู้ยังนี่ หายไป เก็บเงินไปซื้อที่สิบห้าไร่อ่ะ ขนาดโดมขนาดโดมสิบไร่เองนะใหญ่ๆอ่ะ
สะ
หายไปเป็นเดือนๆด้วยนะ พ่อเอาเงินไปเสี่ยงไปยันหัวหน้ายืมแม่
<laughs>
ตลาดที่นี่ว่า
มันแมนมัน
พี่น้อง
มันกันหวาช่วงช่วงช่วงกำลังแบบ บอยพระเห็นภาษาเนาะ อันนี้บอยแล้วก็ทักไปว่าไปใส่เพื่อนหายไปโดนเนี่ยก็เลย ว่านี่ต้อนุโตอันทักไปหา ก็เลยเปล่ามา
อ่า
ตอนนุทักไปว่าเจ้าบ่มาอันคุณนายฝ่ายไทยเอาเบิดแล้วว่าซั่น ศูนย์ประสานเห็นคลิปอันฝ่ายไทยซ้อนุสิบสามสิบสามชั่วโมงแสนคนเบิ่งป่าสะดอก กับเป้ามาซ้อว่ามาซ้อมันนี่
ย่านพี่ฝ่ายได้ลื่นพี่น้องก็เลยเฝ้า
เบิ่งไว้เป็นตัวอย่างที่ดี เบิ่งกันเลยเบิ่งเลย
บ่ การช่วงหาได้ถ้ามาหาได้ บวชละพาเหตุภาษา
แมนอันตัวเล็กผู้แสบผู้สาวตัวอย่างไม่ได้ยากเอาเอาเลี้ยงเนี่ยเอาเลี้ยงที่เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่แหละค่ะพี่น้องบรรยากาศค่ะพี่น้องค่ะ
เอาเลี้ยง เอาเลี้ยงดีๆเนี่ย
สุดยอดจริงๆ
ฟังไว้เบาเอก เออสักเสียปืนไว้นี่ยกให้แล้วพี่ใหญ่นั่นน่ะ เออ
เดี๋ยววัน
อะ
ที่แรกมันต้องดี ไปเป็น
เดี๋ยวไปหาปีหลาลงหัน
ฟังไว้เป็นตัวอย่างมีเงินเก็บของเราดิบคือเป็นไงตัวอย่างที่ดี
พ่อแม่
พ่อแม่ได้เงินมาไปเล่นบัตรสล็อตไปเล่นบาคาร่าเล่นออนไลน์อย่าให้มี
ได้ดิมาได้ดิบ่ได้ดิ บ่บ่เรียนจักเทื่อ
แต่เงินมันเห็น เพลงเพิ่นเลย โอ้ดีใจนะพี่ไง
ขอบคุณครับ
มาไม่มามารุ่นหลังมานี่รุ่นหลังอ่ะนะ มาพี่มาพี่มาพี่
พี่แซมฮอดคิวพี่แซมค่ะพี่น้อง
เบิ่งไว้พี่ไง ตัวอนาคตนี่แท้แน่นอน สันเสื้อบ่มีไม่ยกเอามีรถปากข้อหอยเลย เชื่อรถ อดทนไว้ที่หนึ่งเชื่อพ่อดิ เสียไอ้ดิ
แม็ก
อ่า
บริหารซื่อสัตย์อดทนรักองค์กร
ราศีมาเดียวกันจะใจเข็มนี่ล่ะ
อ่าแม่นค่ะ
เกมรอดูเรียบๆนิ่มๆง่ายๆเดี๋ยวจะมันหนักเดี๋ยวรอดูรอดูว่าคนนี้จะเหมือนผมพูดไหมแต่ว่าต้องอดทนนะลูก ต้องอดทน คนมีเสน่ห์เยอะเสียงมีแก้วเสียง พออีกอย่างน้อยเดี๋ยวมีโอกาส cover เพลงไปเลย เขามีอาวุธหนักคือแก้วเสียงพรสวรรค์เบื้องบนส่งมาให้ ที่เขารอแค่จะมาโอกาสดีๆหรือ มามาอยู่แล้วโอกาสมาแล้วมันเป็นจังไหนเดี๋ยวนี้พระมาแล้วเมืองอยู่เมียมีงานจะตอนนี้เขายังไม่เฉิดฉายไง อ่าอีกอย่างน้อยถ้าเฉิดฉายขึ้นมาเมื่อไหร่คือ
ด้วยด้วยสไตล์ลูก
สุดยอดมีอาวุธหนักมาก อาวุธหนักก็คือแก้วเสียงไงแก้วเสียงดี
น้องซ้าย
สุดยอดค่ะพี่น้องค่ะ
เข้าไหว
พ่อโจนะคะ
เบิ่งไว้ตัวอย่างพี่ใหญ่แล้วสำเร็จอีกแล้ว แล้วได้เมียอีกคนเห็นบ่เห็น นะ
พี่น้องบรรดาสิวา บาด
อยู่ไปโดนมันมาเราได้ขี่ในทางเงินเป็นล้านไปซื้อสิบหาอะไร เบิ่งไว้เป็นตัวอย่างเนาะ
พ่อเกมไปโดนไหลแม่ปานโทกวนละ
ดีใจเด้อนะผัวเด้อดีใจเด้อผัว
ค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวพ่อแม่ไปภาพปีลาหน่อยกันค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นลงหันไปนอ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพ่อโจขอบคุณพ่อเขมขอบ มื้อนี้มาหอดช็อตเด็ดพอดี อันนี้เมียหลวง
ไม่เอาหนึ่ง
วาง
เมียหลวง
รักมากรักมาก
รัก
รักมากจริงๆเพราะว่า
แม่ป่านโทรหาหนูสามสายแล้ว
แม่ปานหยุดค่ะโดนตบนะจ๊ะหยุดค่ะหยุดค่ะหยุดหยุด
เออ หยุดเลยนะคะ
รักมากเพราะว่าแกเป็นคนที่ ตรงต่อเวลาอันนี้อันนี้ไม่ได้อวยนะ อันนี้ไม่ได้อวย เอฟ ซี ทุกคนน่าจะรู้น่าจะรู้ดี
เอาแยกกันไหม
ตรงต่อเวลาหน้าที่คือเป๊ะมากรักองค์กรเชิดชูองค์กร
มาเดี๋ยวเบิ่ง
หน้าที่คือหน้าที่คือเป็นคนที่แบบ เป๊ะตั้งแต่วันแรกที่มา
มาให้
จนวันเนี้ยก็ยังเหมือนเดิม
เป็นคนใจดีด้วยค่ะ
มากมากที่สุดมาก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 อันนี้ไม่ได้อวย
มากมาก
เอฟ ซี น่าจะรู้ดีแหละแล้วพูดเยอะ
อ่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครูเอขอบคุณพ่อเขมขอบคุณพ่อโจนะคะแล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ
ไม่แปลกใจเลยที่เขาประสบความสำเร็จเนาะก็ดี
สิบห้าอะไร
ดีใจดีใจมากเลยตกใจถ้าไม่ไม่ได้เดินมาไม่รู้เรื่องกันนี่
มาก
ดีใจ
หนูแหลนมาพอดีค่ะครูหนูมันป้าด
ดีใจกับเขา